สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง ครูจตุพลนะครับมื้อนี้ก็ ในช่วงสถานการณ์โควิดจังซี่นะครับถ้าผู้ใดบ่มีหยังเฮ็ดนะครับหรือว่ากักโตอยู่บ้านบ่มีกิจกรรมอิหยังเฮ็ดนะครับกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการ เลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงเป็ดเทศบาร์เบอรี่นะครับ การเลี้ยงเป็ดเทศบาร์เบอรี่เป็นจังไดนะครับเป็ดเทศบาร์เบอรี่เนี่ยอายุ การเลี้ยงของเขาเนี่ยประมาณ2เดือนถึง2เดือนครึ่งนะครับถ้ากินอาหารเต็มที่เนี่ยก็ขายได้นะครับตัวแม่เนี่ยหรือว่าตัวเมียนี่กินอาหารประมาณ2เดือนนะครับส่วนตัวผู้จะกินประมาณ2เดือนครึ่งนะครับ ราคาตามท้องตลาดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับ ก็ถ้าอยู่แถวอีสานแถวบ้านผมก็โลละ90ถึง100บาทนะครับแต่ผม เลี้ยงอยู่บ้านอยู่สุพรรณนี่ โลละแค่55บาทครับ เป็ดผม นะครับเป็ดผมจะมีทั้งหมด3รุ่นนะครับสิแบ่งบ่อหรือว่าที่เลี้ยงอนุบาลไว้3ห้องนะครับบ่อแรกเนี่ยคือลูกเป็ดอายุประมาณ แรกเกิดถึงอายุประมาณ20มื้อนะครับเฮาสิให้ อยู่ในที่กักบ่ให้ลงเล่นน้ำเด้อครับว่าถ้ามันขนเปียกแล้วมันจะสิบ่สบายนะครับ ที่สำคัญเป็ดน้อยเนี่ย อาหารของเขาก็ผมให้อาหารนะครับเป็นอาหารไก่นะครับอาหารไก่กินประมาณ20มื้อนะครับ เป็ดรุ่นที่2ครับ เป็ดรุ่นที่2ของผมนี่ ก็ อายุประมาณ20มื้อถึง ประมาณเกือบเดือนนะครับ ผมมาเลี้ยงไว้ตรงนี้นะครับ ก็เอาเลี้ยงไว้ก็คราวนี้ลงน้ำได้แล้วครับมีปีกมีอย่างแล้ว นะครับ ก็ นี่ครับน้ำครับก็เป็นน้ำสาเฮานี่แหละน้ำง่ายๆครับ เลี้ยงไม่ยากหรอกนะครับเป็ดนี่เป็นประเภทที่เลี้ยงง่ายที่สุดแล้วนะครับแต่โรคของเขาคือโรคไข้หวัดโรค นี่แหละครับ ต้องระวังครับถ้าตายก็ตายยกบ่อยกฝูงไปเลยนี่ครับนะครับรุ่นที่3ก็รุ่นนี้รุ่นประมาณเดือนกับ15มื้อครับนี่เป็ดรุ่นนี้ครับ เดือนกับ15มื้อครับอีกประมาณตัวผู้ก็ประมาณอีกประมาณ เดือนครึ่งครับถึงสิขายได้ส่วนตัวแม่นี่ ก็อีกประมาณ เดือนครับประมาณเดือนประมาณนั้นนะครับบ่เกินนั้นนะครับก็ขายได้นะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ง่ายๆ นี่น้ำครับตัวใหญ่ในเล่นน้ำไปแล้วกินอาหารแต่ค่อนข้างแฉะนิดนึงครับเพราะว่าเมื่อกี้เดี๋ยวฝนตกนะครับ ก็ เลี้ยงไว้ข้างบ้านครับข้าง ไว้นะครับ เพราะเป็นอาชีพเสริมครับ นี่ครับนี่คืออาหารเป็ดน้อยตั้งแต่แรกเกิดฮอดอายุ20มื้อครับ อาหารไก่ครับซื้อมาโลละ16บาทครับแต่ถ้าซื้อเป็นกระสอบก็ประมาณ10โลละ15บาทสอบหนึ่งประมาณ450ถือว่าราคาสูงครับแต่ว่าให้กินแค่20มื้อครับก็ อาหารพวกนี้ก็สิโปรตีนประมาณอยู่ประมาณ 16-18% ครับอาหารพวกนี้นะครับก็เลยให้กินก่อนนะครับซอยอนุบาลเพราะว่า เป็ดน้อยยังกินขนาดหลายนะครับยังกินบ่เก่งแล้วก็ที่สำคัญก็คือกระเพาะอาหารเขาขนาดดี มาเบิ่งอาหารเป็ดของผมครับเป็นผมใส่ อาหารเป็ดนี่รุ่นนี้7เซฟีด7502ครับ รุ่นนี้ สิกินได้ตั้งแต่อายุประมาณ20มื้อขึ้นไปครับ แรกๆก็เข้ากับสีผสมกับอาหารไก่ก่อนครับส่วนแรกๆแล้วก็ให้กินไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเดี๋ยวสิตักเม็ดขึ้นมาให้เบิ่งครับ เม็ดอาหารก็เป็นประมาณนี้ครับ อาหารเม็ดนี่คือสิซอยไปสร้างกล้ามเนื้อสร้างโปรตีนให้เขาเลยครับอาหารหมูนะครับ ลูกนี้ก็ประมาณ450ครับแพงอยู่เลยครับ450 บาทนะครับนี่คืออาหารของเป็ดรุ่นตั้งแต่20มื้อขึ้นไป ถึง อายุประมาณเดือน15มื้อครับ ครับอาหารเป็ดใหญ่ครับใส่เซฟีด7509ครับอาหารสุกรครับ คือเอาง่ายคือกินอาหารหมูครับ509เม็ดใหญ่ที่สุดครับคือ รุ่นนี้ครับอาหารหมูใหญ่ที่สิถือครับ320 บาทตอนนี้ครับ ผมเคยซื้อถือชุด285ตอนนี้ขึ้นมา320แล้วครับ นี่ครับก็สิเป็นสภาพประเภทเป็ดกินอาหารครับก็ เขาสิแลนมากินครับที่แรกว่าใส่ไว้ในร่องครับเท่นี้ก็ไว้ในถาดแล้วครับเพราะว่ามันเหีย เดี๋ยวไปเบิ้งยังน้อยกิน นี่ครับเป็นยาอนาคอลนะครับอนาคอลเนี่ยคือ นี่คือยาปฏิชีวนะที่ตั้งแต่เป็ดแรกเกิดครับให้เขากินได้เลยครับ ก็คือซอยในการป้องกันโรคไข้หวัดโรคขาอ่อนขาเพลียนะครับ เป็นยังไงครับความรู้ที่ผมให้ไปพ่อสิไป ซอยพ่อแม่พี่น้อง เป็นทางเลือกได้บ่ครับ คันเกิดสนใจอีหยังนะครับก็สามารถทักมาทางข้อความใน YouTube ผมได้ด้วยครับหรือว่า ถ้ามีเรื่องสงสัยอีหยังนะครับก็ ลองส่งข้อความมาหรือว่า อยากได้อีหยังนะครับความรู้อีหยังก็พอให้ได้ครับและที่สำคัญนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจส่องผมด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ตอนนี้ผมก็มีผู้ติดตามขั้นหลายครับเพิ่งเริ่มเฮ็ดใหม่ครับ